ทำไมยังดูแข็งแรงดูสดชื่นดูแบบไม่แก่เลยอ่ะ
คือจริงๆเมื่อก่อนหน้านี้สักสองสามปีอะสองสามปีนี้พี่ก็พี่ก็รู้สึกว่าแย่เหมือนกันเพราะว่าด้วยความที่เราตระเวน
ฮะ
แล้วก็นอนดึกมาก
ค่ะ
ทุกวันจนกระทั่งว่าตัวเองก็เจ็บไข้ได้ป่วยเราต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่ดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ได้ไปเจอตัวนี้ฮะ
อ่าอ่า
คือคอร์ดี้พลัสถั่งเช่าเนี่ย
ค่ะ
ตัวเนี้ย
อ๋อ
คือเป็นคนที่ชอบอาจารย์วิโรจน์เห็นอาจารย์วิโรจน์เพราะอาจารย์วิโรจน์นี่เรารู้จักตัวท่านเองว่าท่านเป็นคน คือท่านเป็นคนที่แบบท่านพูดอะไรท่านพูดตรงๆจริงๆและเป็นคนที่แบบ
ฮะ
อืม
มีคุณภาพมากก็เลยเห็นอาจารย์วิโรจน์มาโฆษณาก็เลยไปซื้อมาให้แม่ทานก่อน ทานหนึ่งเม็ดก่อนนอน ผมก็เลยเฮ้ยถ้างั้นเอามาทานเองด้วย พอทานปั๊บเนี่ยเราก็รู้สึกตัวเองว่ามันดีขึ้นถั่งเช่าคอร์ดี้พลัสตัวเนี้ยพี่บอกได้เลยว่า เป็นสารสกัดที่เขาใช้กรรมวิธีที่ถูกต้องแล้วก็มีอย.ถูกต้องถ้าคิดว่ามันไม่ปลอดภัยจริงมันอันตรายพี่ไม่ให้แม่ทาน
ฮะ อ่า
อ๋อ
พอหลังจากที่ตัวเองทานแล้วมันได้ผล
อืม
ก็เลย ซื้อไปฝากคนอื่นด้วย
ฮะ
พี่พี่ยืนยันพี่พูดตรงนี้ว่าพี่เป็นคนซื้อนะ
ฮะ
อืม
พี่ไม่ได้ไปไป พี่ซื้อนะพี่ซื้อทานแล้วก็พี่ก็เอาไปแจกตอนนี้ไปแจกเริ่มไปแจกมโนราทางภาคใต้พวกมโนราครูบาอาจารย์ของพี่นี่นี่วันที่สิบวันเดือนหน้านี่ลงไปใต้นี่ขนไปเป็นกุลุตเลยพี่ซื้อเอง
เออ อ๋อ ค่ะ อืม
แล้วเอาไปแจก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 พี่เป็นนักร้องมาหลายปีที่สำคัญที่สุดชื่อเสียงพี่มีขนาดนี้พี่คงไม่มาฝากกับสินค้าตัวไหนพี่อยากให้ทาน
พี่เอกคะทานยากไหมอ่ะ
ไม่อ้าปากเลย
อ่ะ
กี่เม็ดอะไรยังไงเวลาอย่างเงี้ยเวลา
ยังไง
ก่อนนอน
อ่า
ก่อนนอนคือเวลาเราจะนอนตอนไหนก็ได้เราก็ทานก่อนนอนเลย
อ่า
แคปซูลเดียวพอประสิทธิสวโหมเลย
โอ้
ช่างแนบน้ำ
เอาแล้วมาแล้ว
แกลมประชด
มาแล้ว
เออ
อรุณเลย บ้าบดเสียงมาบ่ม
โอ้
โอ้โห
ปั๊มปั๊มปั๊ม
กินยาก่อนไหมครับ
คือเห็น
กระฉับกระเฉงพลังมาเลย
ใช่
อ่า
ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมอยากอยากได้แล้วหาซื้อได้ที่ไหนฮะ
ถ้าท่านอยากจะรู้ข้อมูลว่า คอร์ดี้พลัสมีที่มาที่ไปอย่างไร search หาได้นะครับพิมพ์คำว่าคอร์ดี้พลัสหรือว่าถั่งเช่าคอร์ดี้พลัส
ใน Google
ท่านก็ ใน Google ถามอีกูเนี่ยรู้เรื่องหมดเลยแล้วก็จะรู้เรื่องรายละเอียดต่างๆ